สวัสดีครับผมนี่คือข่าวป่วนก๊วนมาดากัสการ์นะครับก็คือเกม Pixel Painter นี้นะครับผมมีข่าวด่วนที่ผมจะต้องเอามาลงในช่องก่อนนะครับคือตอนนี้เป็นเวลา 5:26 นะครับผมคือจะรีบทำแล้วก็รีบลงภายในวันนี้เลยนะครับคือพอดีว่าเห็นมีคนลงในกลุ่มนะครับว่ามีคนแซงอันดับ 1 ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูนะอันดับ1นะครับนี่ปกติคือคนนี้จะต้องอันดับ1นะคือคอปล่านะครับผมจะต้องอันดับ1แต่พอดีว่ามีคนเนี่ยแซงขึ้นมานะครับเป็นสิ่งที่บอกได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะว่าอันดับ1เนี่ยนะครับผมคือเขาวาดภาพมา 6,000 ภาพแล้วนะแต่อันดับที่1ที่เพิ่งขึ้นแซงมาใหม่เนี่ยวาดภาพไปแค่4ภาพแค่นั้นเองนะผมมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแบบว่าขึ้นมาอยู่อันดับ1นะผม คือเอาง่ายๆคือไม่ GM ก็เป็นโปรนะฮะแต่น่าจะเป็นโปรมากกว่านะ <laughs> หรือถ้าเป็น GM ไม่น่าจะทำให้ตัวเองได้อันดับ1มั้งนะ GM ก็อยู่ส่วน GM อะไรประมาณนี้ไม่น่ามาแซงอันดับของคนอื่นนะครับผมแต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นโปรนะครับบอกไว้เลยว่ามันแบบมันไม่ค่อยยุติธรรมอ่ะทุกคนคือแบบว่าอันดับ1เขาอุตส่าห์วาดมาแบบ หลายภาพเพื่ออยู่อันดับ1ได้หัวใจมาหลายภาพแต่แบบดันมีคนแบบใช้โปรใช้อะไรเพื่อมาอยู่อันดับ1คือบอกไว้เลยมันเป็นแบบวิธีที่แบบไม่ค่อยดีอันนี้คือบอกไว้ก่อนนะถ้าเป็นโปรนะคือเป็นวิธีที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับแต่ถ้าเป็น GM ก็แล้วไปนะ <laughs> เนี่ยมีการเขียนตรงนี้ด้วยว่า GM นะครับใครอยากจะเข้ากลุ่ม Pixel Painter ในเฟซก็เข้าได้นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับก็เข้าไปดูได้นะคือก็มีคนแบบว่าโพสต์เต็มเลยนะว่าเอ้ยมีคนแซงอันดับ1แล้วมีคนนู่นนี่นั่นแล้วอะไรก็ไปดูกันได้ในกลุ่มเลยนะครับผมโอเคไปแล้วครับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ